อยากถามหยังกับสาวจ่อยนะถามแล้ว
มันมีแฟนแล้วบ่ถาม
แล้วจอยมีผู้บ่าวเหรอบ่
ยัง
<laughs>
อืม อยู่คนเดียวไปนั่งเลย
เออ
เออ
สาวจ่อยเขิน
นั่น น้องอ้วนน่ะมีอยู่สามคนแหละ
ร้อย
มีสามคนเหรอ
ตอนนี้ไปลุงแล้ว เร็วกินข้าว อืม
ไปหาเจมลากับแต่ก่อนเพิ่นไปอยู่ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ไปแล้วบ่ได้เห็นเพิ่นเลยพี่น้อง
อ่า
มือได้เข้าไปมือเดียว
มื้อใด
มือไปซื้อน้ำ
อ๋อคือบ่เห็นกันซ้ำ
<laughs> ไปคนละเทื่อจะคนคนละเวลาแล้วนะ
ไปคนละเทื่อ
ซ้ายอยู่นะ
ไปคนละเวลาแล้วนะ
แล้วพ้อกันจักเทื่อพี่น้อง
อ่า
ได้พ้อกะเพิ่นมาซื้อทรายจะได้พ้อกะ
แม่นไปซื้อซาจัง
รอบที่สามแม่นบ่นี่
แม่ไปซื้อซาไป
รอบที่สี่ก็อาจสิเห็นอีกจักเนาะ
แต่แม่ยังยังเห็นอยู่เลยรับสี่
ที่นัดไว้โลดเราที่สี่
อืม
เออ
ได้น้ำยัง
<laughs> เอาเพชรเพิ่นไว้แล้วคันอยากมานัดไปก่อน
นะจัง
<laughs> เออ
แจกเบอร์แจกเบอร์วะ
อายเจ้าจ้อยพี่น้องก็พ่อเทื่อแรกนี่แหละบ่เคยพ้อเพิ่นจักเทื่อเห็นแต่ในคลิปเพิ่น
สาวจ่อยลมบาว
อืม
ไอ้ตัวจริงเล่นเป็นยังไงบัด
จริงๆก็งามกว่าในคลิป
เออ
ตายรถสาวจอยอยู่บ่ได้
<laughs> มันสิมาซื้อทรายคู่มือแล้วกันแน่นะ
ระวัง
มาได้เจอกันว่า
ระวังมีซิกอันอันมีอันซึกซิงซิงชายเด้อระวังอัน
<laughs>
คุณแม่กับคุณลูก
เออ
อืม
บ่แม่น
ญาติสิ่งกัน
เจ้เจ้เพิ่นมีกิ๊กแล้วมื้อเช้านี่
แน่
นี่เขาเรียกเป็นเมื่อ
<laughs> สะ
ไป เจอแล้วแต่ว่า
บ่ได้มาบ้านพี่บ่เคยมามาดูอยู่บ่
จะเป็นมาอยู่กับมาเฮ็ดน้ำเพิ่นได้
อืม
เออเฮ็ดเฮ็ดหนึ่งนะ
มีแต่มาอ่าเฮ็ดอันนี้มาซื้ออันนี้บ่
โอ้
ไปมันนะโมงก็บ่เคยพ้อผู้ใดสาวจ้อยนะพี่น้อง
เออ
แต่ว่าคอยอยู่กำลังแปะเลย
น้องแต่บ่
เนี่ย
อยู่แถวน้องแต้ได้ละอยู่
อ๋อ เอ้ยนึกว่าอยู่บ้านเดียวกับไอ้กัปตันบ่แม่นบ่
บ่
เฮือนเราตวหน้ามสหั่นเด้
หน้าโรงเรียน
อืมโอ้เนี่ยนะ
มปลายน่ะ หั่นละ อ่าในทางเขาเลยแหละ
มันก็ใกล้ๆกันครับ <laughs> มองนิดๆอยู่
เออ
อันนี้ก็เพิ่นอยู่ในโมงบ่เนี่ยก็เห็น
บอกแต่คอยอยู่
อยู่กับไอ้เห็นเฮ็ดกับไอ้กัปตันหั้นนะนึกว่าอยู่ใกล้กัน
เออ เฮือนตวหน้าทางเขาโรงเรียนมปลายหั่นแล้ว
คนนี้นะจะน่าฟังนะคนนี้นะ
เออ
โรงเรียน
<laughs> เบิ่งเบิ่งผู้บ่าวผู้สาวเขาล่มกันเว้ย
มันเจ้าจ้อยแล้ว
เอ
<laughs>
ออันนี้ อันนี้คือทีมงานชาว
เออจัก
เออสบายดีพี่น้อง
จอย มานำกันอันนี้
เมื่อวานนี้เราไป
<laughs> มากับ
ทีมงาน
ไปหา
สาวจอยพี่น้อง
ยอดเพิ่น
เพื่อนอยู่เพื่อนเพื่อน
เพิ่นมาซื้อหินทรายซอย
อยู่ร้านค้าทางลุ่มนี่เด้
เออผมว่า
แม่น เขาอัน ชวนมาว่าสิจัดคอนเสิร์ตงานเจอำมาลามื้อนี้ล่ะไปชวนเขาทีมงาน
เออ อืม
คิงคำ
นี่นี่แม่ว่าโอ้แล้วเลยดิ้นบอกเลยแต่
สบายดีป่าลุง
อ๋อเคยเห็นข่อยอยู่บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์
เออ มืองาน
ป่าลุง
งานเนี่ยไปไปไปแล้ว อะไรอะไรก็มีงานอะไร มาประกันนะ
งานเอ่อไม่เออแม่นไป
เห็นอยู่แต่ว่าห้ามห้ามไปจืดเนาะ เออเห็นอยู่
เห็นบ่
สาวจ่อยก็สิเห็นตลอดหั้นแหล้วเราสิไปมาตลอดแต่ว่ายันบ่ได้เคยถามกัน
วันนี้สิเอาสาวจ้อยมาฮ้องเพลงนำพี่น้องวันนี้สาวจ้อยจะมาฮ้องเพลงนำ
เออ
แต่ว่าถ้าเราไปหมดไปได้พี่น้อง
โอ้ย
ป้อนเป็นอยู่ที่เนาะ
ตอนเป็นอยู่แต่ว่าเราบอกเป็นนะ
นาน ได้เรื่องคันป้อนเป็นน่ะเตรียมสุดเด้อ
เออ
เออ
<laughs> สุดสินไหมมาโลด
เออคันสุดสินไหมก็ได้เรื่องแล้ว
สาวจ้อยสิไปกินหางเครื่องแล้วบัดนี้นะ
แต่แต่ให้ยุ่นยึดติดจ้าแล้วมันเป็นจ้าเลย
เห็นอยู่บ่
แต่ให้ทำจืดนะ
โอ้เสียงรถผมเนาะบ่ได้ยินบ่จัก
เขาบอกมันก็
เออ นำเข้าใกล้ๆสาว
สาวจอยเร่งเสียงขึ้นเด้อสาวจอย
วันนี้
จ่อยเป็นคนเว้าคอย
เส้นรถแห้ง
เป็นคนเว้าบ่เก่งสาวจ่อยเว้าคอย
นะ
ทางนี้
หลังจากจากคนได้เงิน
ทางนี้พัดเว้าบ่หยุดเลยทางนี้
เออ
<laughs> ทำบ่หยุด มามาจะโดนแล้วบ่สาวจ้อย
บอกใครหากับน้องมาฮอดเลย
อืม ว่าสิมาถ่ายแต่มื้อนั้นแล้วมื้อจะมามื้อแรกครับบ่กล้ามื้อนั้นน่ะ
เออ
เห็นเพิ่นถ่ายคลิปแล้วก็เลยบ่ได้เข้าไปซะ
เออ
ก็
ก็มี
ห้อง
สาวจอยมาแล้ว
ห้องเพิ่นอยู่ไหนล่ะสาวจ้อยสาวจ้อยเพิ่นก็เข้ารถไปเลย
เออ
อ่ะเอาไปแล้วเอาเอา
มือไหน
ฮะ
เขาจะมารอบ
เอา
มื้อวันก่อนก่อนมื้อวังใดนี่นะ
วันหนึ่งหัน ล่าสุดวันหนึ่งหันเออ
มือทำอีทเด้จะมากับ
อีเปล่านะ
เออแต่พูดบนมาเนาะมา
ทำอีทน่ะ
เออเพิ่นมากับอัน
เออนะเออ
พอคิง สาวจ่อยน่ะถามได้อยู่ไสกะเพิ่น
ถ้า ครับกับผมเกินนะว่าพูดไม่ได้นะ
บ่คุยดอก
มันก็จับ
เอากับ F เอฟ ซี สาวจ้อยหั่นแหล้วเบิ่งเพิ่นแต่โดนแล้วสาวจ้อยก็เบิ่งเข้าไว้กับตัน
มักจะถามเพิ่นบ่ได้ยินก็กอดแอวไว้แล้ว <laughs> สาวจ่อยเขินพี่น้อง
เป็นอะไรเป็นอะไร
เห็นเพิ่นไปหาเห็ดอยู่ตะเกียนมักเบิ่งเพิ่นไปหาเห็ด
อืม
เออไป
สาวจ้อยหาเห็ดมัน
อืมแล้วถ้ากับไปผู้เดียวเป็นอะไร ไปผู้เดียว
เพื่อบ่วันนี้นะตอนนั้นเพื่อของน้ำ
มาเอาอัน มาเอาหินกับทรายพี่น้องรถเพิ่นกำลังจกหินจกทรายขึ้นแต่ว่า ยังขาสาวจ่อยสาวจ่อยยังลมบ่าวพี่น้องเอ้ย
เทื่อละสองรถ
สาวจ่อยลมบ่าวพี่น้อง
บ่เห็น
เสียงได้ยินแต่เสียงรถพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงอิหยังดอกได้ยินแต่เสียงรถนี่ ยังถ่าสาวจ่อยก่อนเบิ่งสาวจ่อยสาวจ่อยเพิ่นมาพ้อผู้บ่าว เพิ่นลมบ่าวพี่น้อง จะน่าจะไปเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องสาวจ่อยก็ให้เพิ่นลมบ่าวไปก่อน สาวจ่อยเพิ่นลมบ่าวกินข้าวกับสารสั้นกับนางถาพี่น้อง บัดนี้สิ ตัดไปเบิ่งเอาทรายบัดนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้เราตัดมาใส่ ทรายนะพี่น้องมันกำลังตักทรายขึ้นรถพี่น้อง สาวจ่อยตอนเพิ่นยังลมบ่าว เราก็เลย มาเอาหินเอาทรายถาเพิ่นพี่น้อง รถรถน้อยเนาะเขาก็ได้ซองบ่วงอะไรพี่น้อง รถรถเราคงแก่ไปได้แต่ซองบ่วงแล้วพี่น้อง เขาแล่นไปมันก็ตกลงเองมัน รถสองคันนะพี่น้องเอ้ย หนึ่งบ่วงพี่น้อง ไอ้หินเอาทรายพี่น้องเอ้ยไปเห็ดเทือนสะจอยพี่น้อง ว่าสะจอยตอนยังล่มบ่าวพี่น้องได้มาพอผู้ชายแล้วไปไซกับบ่ได้พี่น้อง มาพอผู้ชายแล้วก็เอาละบ่ได้ไปไซพี่น้อง ล่มบ่าวอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ว่าหยอกสะจอยซื่อๆได้พี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง มาเนี่ยครับก็จะได้เมื่อละพี่น้องเอ้ย พอกันอยู่เพื่อนอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง รถชายก็เต็มเลยพี่น้องมันสิมาห้องสะจ่อยเลยพี่น้องเอ้ยมันท้าเพิ่นเพิ่นสิเมื่อบ่หรือเพิ่นสิอยู่พี่พี่น้อง เพิ่นยังลมบ่าวพี่น้องเอ้ย
ใช่ เอากว่าเอาเอาตัวจอยนะพี่น้องเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นอยู่ดอกเจ้าจอยกับพี่น้อง
อ้าวคิงคาม มาห้องสะจ่อยเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยยังลมบ่าวบ่อยากเมื่อซ้ำนี่
คือ
ฝาก เอฟ ซี ที่ตามบอมิงเนี่ยเด้อส่องสาวจอยบามิ
คือสาวพนะ มามิงมา
โดยครับ
ง
สั่งบ่ามิง
บ่มีมีบอดพนะ กูได้กูใส่มันได้
บอมิงบอด
<laughs> บ่ามิงบอด
มามิงมา
บอมิงมือคีย์บอร์ด
บ่ามิง
มีมือ
มือคีย์บอร์ดอ่ะ
มีบอดบ่
เออมีเจ้า
โดย
ติด
มีแต่เจ้าซ้อมเพลงไว้โลดแล้วไปเล่นฮอตเฮือนเลย
เออ
ใส่คนได้พอมากินนักนะ มาดี
สวัสดีพี่น้อง
มานำสะใจเมื่อสร้างลากันแล้ว
นั่นป่ะ
เจ้าจอยกันได้เมื่อแล้ว
เมื่อบัดนี้พี่น้องไอ้มานำสะจอยสะจอยกับลมบ่าวไปยอมเมื่อพี่น้องไอ้ พอกันอยู่เพื่อนนี่พี่น้องบัดนี้
เออเฮ้ยเฮ้ย
อาลาตอนนี้ก็มาหอดเพื่อนแล้วนะพี่น้อง รถกำลังสิเข้ามาเพื่อนพี่น้อง รถรถหินรถทรายไม่แต่รถทรายพี่น้อง สาวทรายเขามาถอก เป็นอัน คนโบกรถก่อนตอนนี้พี่น้อง บาคงกำลังมาพี่น้อง มาเลยมาเลยมาเลย ลงมาอย่าเพิ่งขาลงมา ไปแล้ว กดป้ายพี่น้อง
ตาม
ข้ามขึ้นเทิงสิ
สบายดีป่าลุง
ขนาดกล้องจะกล้องไป
อืม
จะกล้องใครไม่เคยเห็นนะ แต่ที่มันติดติด
เราที่จริงแล้ว
ก็ฝากต้องแม่นะ ยิงคำพี่น้องเอ้ย
แล้วระวังได้ก่อน
เขากับบ่ทันว่าหยังแล้วเขาก็เขาก็หัวแล้วเขาว่า บักทิปทิปแล้วเขาจะมาว่า
ต้องไปก็ต้อง
ต้องเขาอยู่พุ่นละ
โอ้ปิดคลิปไปเลย
แต่เขาจะปิดคลิปจากมาแหลนจ้ว
โอ้ ตายสมัครลูกมาตอง
เออ ว่าลูกกับแม่แหละลูกกับตองละ
เอ็นไปอยู่ในแจ้งไม่ได้เลย
แม่แหละนี่คือบอดเลย คนซ้ายพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ผมซ้าย
มือกล้องกับหามเป็นเด้อมือกล้องก็ได้
มือกล้องกันฝึกไหมพี่น้อง
เออ
หมายว่ากันเนาะ
มือกล้องกับมือกล้องใหม่พี่น้อง
มือกล้องก็ไปนั่งเลย เพิ่นก็จ้างเงินเดือนถึกแน่พี่น้อง
เออมาไปน้ำมือกล้องกันเลย มือกล้องเอาไปน้ำผักไปน้ำ
ในเรื่องเลย
ว่าเพิ่นจ้างเงินเดือนถึกมือกล้องกับเพิ่นก็อันก็เลยบ่อยากนั่นปานใดเนาะ
ไม่ว่าบอกเก่งบอก
เออขึ้นเงินเดือนในที่ก่อนหน้า
นั่นนี่นะ
เฮ็ดเวียกพี่น้องเอาให้งานพี่น้อง
ลองยังรถถั่วก็แบบพี่ซ่า รถถั่ววะเนี่ย
อ่า สายกันคนละแห้งพี่น้อง
รถยังมาตั้งเลย
เอากระเป๋านั่นพี่น้องตอนนั้น
นั่นน่ะไปซื้อหน่อยเดียวก็เนี่ยไปซื้อลายจ้ะ
เอาเป็นน้ำน้อย ถ้ามันบ่ซ้ำกันแล้วแสดงว่ามีตัวน้อยตัวหลาย
เออ
แต่มาที่ก็ได้สามหน่อยพอได้
มีตอนนี้
เอาแห้งพี่น้องเอ้ยเอาแห้ง สวยสะจอย มื้อแรงประเทศพื้นแล้วนั่นสะจอยมีอัน มีสะพายจักแม่นสะพายหยัง สะพายหยังบ่บอกเพิ่นว่า
เราลุ้นกันกันเนาะ
เอารุ่นกันเพิ่นว่า แล้วผู้สาวจังมาสะพายได้แต่ว่า ทีมงานคนขยันน่ะนี่ มานั่นคนรอพี่น้อง
ปฏิเสธแบบพี่น้อง
ทีมงานคนขยันบ่าวนั่นคนรอ
นั่นก็เอาสินะ
สะจอยบ่ทันเอาลงสะจอยเพิ่นไปสุราเพิ่นนั่นหนึ่งจะได้เพิ่นมาพี่น้อง
เป็นไปยังไง
จะมาสิหาสะจอยเป็นอีก
ปีต้องเป็น
อนุญาตนำเนาะสะจอยเพิ่นเข้าห้องน้ำเนาะ กระดาษออกมา
เดี๋ยวป้าก็ได้ลูกลูก
ขณะที่ล่ะ
ป้าลงมาป้านี่ก็ได้
ไปให้มาที่ไหน
บอกว่าเธอเสียฮะ
จับพักกับผมแม่น
มันข้างของน้องไม่สิเขา
ไอ้ให้ไปนี่นะมันสิถือตาเลย
มันจะเขาตาเห็นได้ขนาดไหน
นี่ให้ไปนี่นี่จับจึกเอาลายๆนี่เดี๋ยวสว่างลงมานะเป็นร่องเนาะ
อ่า
เออ
ก็ทักจอบ
สมบัติเท่านี้ เอามาแต่คลองคุณนี่ คุณ
สมบัติ สมผัสมา มันจะต้องจอบอีก
เมื่อยแล้วพี่น้องขนออกทำงานแล้วเมื่อยเลยพี่น้อง อันนั้นอะไร เบรกกัน
โอ้ยเหี้ย
อะไรพี่น้อง เมื่อยเลยได้พี่น้อง
พี่น้อง
คลิปนี้ก็จะได้อำลาพระจ่าได้พี่น้อง
ฝากติดตามช่องหมอบ้านนอกคือเก่าแล้วกันนะฝากกดติดตาม
ตอนคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
ช่องสัจจ่อยนะจ้า
ลืมหาก็เลยแชร์แม่
สวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
ก็เรากินคำในเดปาลูก
โอเคพี่น้อง โอเคโอเค
ทำคือว่าไม่แท้